กราบเรียนพี่วัน กัลยาณมิตรธรรม เพื่อนทางจิต มิตรทางธรรม ทุกๆท่านนะครับผม กระผม นายประภัสสร นะแก้ว วันนี้ขอแบ่งปันธรรม ในหัวข้อ ความทุกข์10 ประการ นะโมตัสสะ ตัดกรรมตัดเวร นะโมตัสสะ ตัดกรรมตัดเวร นะโมตัสสะ ตัดกรรมตัดเวร ข้าแต่องค์สมเด็จ พระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา ผู้มีพระมหาเมตตา ต่อปวงสรรพสัตว์ทั้งสามโลก ลูกนี้ต่ำต้อยมีบุญน้อย ลูกมองเห็นภัยอันตรายใหญ่ในนรกโลก มนุษย์โลกเทวะพรหมโลก ลูกไม่ปรารถนาที่จะมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นคน เป็นเทวดาเป็นพรหมอีกต่อไป ลูกตั้งใจจะเป็นคนดีมีศีลห้าครบ เคารพ พระรัตนตรัยขอติดตาม องค์สมเด็จพระพุทธพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าพระนิพพานทันใดในชาตินี้ ลูกกราบขออนุโมทนาบุญ กับบุญบารมีของท่านผู้มีพระคุณอย่างสูงสุด ทุกพระองค์ มีองค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกพระองค์พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ผู้คุมกฎของโลก กฎแห่งกรรม คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เทพเทวดาพรหมทั้งหมด20 ชั้น เทวดา6 ชั้น 15 ชั้นดิน24 ชั้นบาดาล12 ง้อหงอก่อปราสาทราชมณเฑียรทอง ครูหมอมโนราครูหมอหนังตะรุง ครูหมอยา ชุกพระองค์ ขอได้โปรด ประทานพลังทิพย์ พลังจักรวาล พลังบุญทิพย์ นิพพานจับพันพลังสีรัศมีอกประการ แสงอริยทรัพย์อริยธรรมวิสุทธิชิพ เพื่อเพิ่มบุญบารมี10 ทัศของลูกให้เต็มเพื่อตัดกิเลสตัณหาอุปทาน อวิชชา โรคภัยไข้เจ็บบาปกรรม ให้หมดไปเร็วไว เพื่อขอให้มารอย่าได้มีช่องว่าง ให้ความดีมีอานิสงส์ ให้มารพ่ายแพ้ ไปเพื่ออุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตา ฝากให้กับเจ้ากรรม นายเวรญาติมิตรสรรพสัตว์ทั้งสามโลก ให้หลุดพ้นภัยจากการเวียนว่ายตายเกิด มีปัญญาฉลาดเข้าใจในพลังบริสุทธิ์นิพพาน ถึงอริยมรรค อริยผลทั่วทุกท่าน ทั่วทุกคน ทั่วทุกทุกท่านทั่วทุกทุกคนด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ หัวข้อที่นำมาแบ่งปัน คือเรื่องความทุกข์10 ประการรวมความดังนี้นะครับผม ชีวิตของมนุษย์ ทุกๆคนที่เกิดมา ในโลกใบนี้ ต้องประสบแต่ความทุกข์10 ประการ ดังนี้ 1. สภาวะทุกข์ ทุกข์ประจำสังขาร คือเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ผล 2. ปกิณกะทุกข์ ทุกข์ที่จรมาเป็นบางครั้งบางคราวได้แก่ความเศร้าโศก เสียใจ ความคับแค้นใจระทมใจความอาลัยอาวรณ์ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ความผิดหวัง ความไม่ได้ดั่งใจ ข้อ 3 นิพัทธทุกข์ ทุกข์ประจำวัน ได้แก่ความหิวกระหาย ความร้อนความหนาว ความปวดเมื่อยอ่อนล้าการปวดอุจจาระ ปัสสาวะ นี่ก็เรียกว่าทุกข์ ทุกข์ข้อที่ 4 พยาธิทุกข์ ทุกข์ที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ ข้อที่ 5 สันดาปทุกข์ ทุกข์ที่เกิดจากกิเลส คือรัก โรค โกรธและหลง 6 วิบากทุกข์ ทุกข์ที่เกิดจากกรรมเก่าตามมาให้เห็นผล 7 สหกทุกข์ ทุกข์ที่เกิดจากโรคกระทำทั้ง8เช่นสุขทุกข์ได้ยศเสื่อมยศ ได้ลาภเสื่อมลาภสรรเสริญนินทานะครับผม 8 อาหารปริยติทุกข์ ทุกข์ที่เกิดจากความลำบากในการหาอาหารและปัจจัยสี่เพื่อการดำรงชีวิต ให้คงอยู่นะครับผม ข้าว วิวาทมูลกทุกข์ ทุกข์ที่เกิดจากการทะเลาะวิวาท ข้อที่ 10 ขันธทุกข์ ทุกข์ที่เกิดการยึดมั่นในขันธ์ห้านะครับผม ผมพยายามคลายความยินดียินร้าย พยายามทิ้งความหลงยึดมั่นถือมั่นในชีวิต ในขันธ์ห้าทั้งปวง เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆคลายเห็นก็มองเห็นธรรม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังความเป็นจริงที่ว่า เมื่อเห็นทุกข์ก็จะเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมแล้ว เธอย่อมเห็นตถาคต คือเห็นความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความดับไป ผมเลยขอลาการเป็นพระโพธิสัตว์ ลาพระพุทธภูมิ เพื่อเข้าพระนิพพาน เพราะ พระนิพพานคือสงบ เยือกเย็น อย่างยิ่ง สบายอย่างยิ่ง สุขอย่างยิ่ง ปราศจากทุกข์ โทษ ภัย เวร อันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับผม หากหัวข้อธรรมที่นำมาแบ่งปันในวันนี้ ผิดพลาดประการใด หรือไม่ถูกจริตต่อพี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรธรรม ก็ขออโหสิกรรมให้ด้วยนะครับผม กระผมขอผลบุญ ที่ได้กระทำมาทุกภพทุกชาติ รวมถึงผลบุญ ที่ได้กระทำในชาตินี้ ถวายแด่ พระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดาพี่วัน และกัลยาณมิตรธรรม เพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมในบ้านพระนิพพานพระพุทธเจ้า ขอให้ทุกท่านบรรลุธรรมชั้นสูงเพื่อตัดกิเลสตัณหาอุปทานอวิชชา โรคภัยไข้เจ็บบาปกรรม ให้หมดไปเร็วๆไวๆทุกๆท่านเถิดนะครับผม วันนี้ขอเสนอโอวาทธรรมของหลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืด ท่านกล่าวไว้ว่าช้าช้าได้พร้าเล่มงาม แต่เหล็กต้องตีเวลาร้อนนะครับผม ท้ายที่สุด นี้ นิพพานังปรมังสุขขัง ทุกๆท่านนะครับผม นิพพานังปรมัง สุขขังทุกๆท่านนะครับผม นิพพานังปรมังสุขขังทุกๆท่านนะครับผม กราบสวัสดี ครับผมสาธุ สาธุสาธุ